กลับเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์นะครับวันนี้ผมเกษตรชนะเสรีชัยพี่เล็กโอภาสประติมานุเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์พาคุณผู้ชมไปเที่ยวปักกิ่งกับหนังสือเล่มไม่ใช่เล่มล่าสุดเล่มเก่าแล้วนะของอาจารย์ธรซึ่งวันนี้เราเอามาจัดชุดเป็นซีรีส์ว่าด้วยเรื่องของตะลุยเมืองจีนมีปักกิ่งจิวใจโกหงหลงแล้วก็จางเจียเจี้ยทั้ง3เล่มพี่เล็กถือ
อ่า โชว์หนังสือหน่อยครับ
โชว์หน้าปกเขาหน่อย
ชึบ มัน
มันอะไร
มองกล้องด้วยฮะว่า
เอ
หยุด
อ
วิชแปลว่าอะไรพี่เล็ก
ตั้งหลักให้ถูก
อ๋อ
ยังตั้งไม่ถูกเลยฮะเนี่ย นะฮะทั้ง3เล่มนี้ว่าด้วยเรื่องของประเทศจีน3ช่วงเวลาที่อาจารย์ธรเดินทางไปมาเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อเนื่องจากนี้ไปนะฮะเราเริ่มกันที่ปักกิ่งซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดของอาจารย์ธรแล้ว
เฮ้ยภาพผมเด็ดสังเกตไหมฮะขาผมหายไปข้างหนึ่ง
ไม่ต้องสังเกตแล้วฮะไปดูภาพกันต่อแล้วกันฮะ
ตั้งใจจะเล่าเต็มที่เลยเนี่ย
ผมปวดหลัง
อังคารเนี่ย
นี่ถนนอะไรพี่เล็กพูดกันบ้างคิดอะไรไม่ออก
หวังฟู่จริง
หวังฟู่จิ้ง ถนนหวังฟู่จิ้งนะฮะอยู่ไม่ไกลจากพระราชวังกู้กงเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ก็เลย
มีถนนนี้มีอะไรสำคัญฮะ
มีขันทีชื่อหวัง
แล้วตั้งชื่อตามขันทีนี่อะไรวะ
จริงๆนี่
จะมีตรอกหูตรง
หูตรง
หูตรงใช่
ขายอะไร
ขายมาน้ำปิ้ง
ยาจีนนะ
ไม่มาน้ำปิ้งเลย
อ๋อ
แมงป่องปิ้งก็มี ใช่ไหม
ไม่ชอบ
โรงแรมผมอยู่หัวถนนเนี่ยเอาง่ายๆแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ให้ถ่ายให้เห็นความเจริญก้าวหน้าซึ่งจริงๆต้องคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนมา 4-5 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
5
ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย
6 ปีแล้ว
ลดหน่อยลดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่จริงๆมันขายกันหมดแล้วฮะเพียงแต่ว่าเราก็พยายามจะมาจัดชุดให้มันหมดไปนะฮะจะได้แล้วก็มันก็จะได้พิมพ์ใหม่อะไรประมาณนั้นนะ ไปกันนะ
เอาภา
หวังฟู่จิ้งไม่ได้ไปกันเหรอ
ครับ
พเคลื่อนไหวฮะเดี๋ยวมันต้องผม
ผมไปกับทัวร์
ว่าไปมานานแล้วแต่ต้องดูรายละเอียดนิดนึง
แล้วทัวร์ไม่พามาปล่อยปกติคนก็มาเดินช้อปปิ้งกันแถวนี้นะพี่เล็ก
มาตอนกลางคืนนะรู้สึกจะมากลางคืน
กลางคืนไงแล้วก็เดินเลี้ยวไปต่อฮูตรง
มีเนื้อแกะปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนื้อแพะปิ้ง
นั่นแหละอ้าวก็ไม่มีม้าน้ำเหรอ
มาน้ำไม่เห็นครับ
มี แต่ไม่ได้กินนะฮะ
บ้านเราถูกกว่าแมงเงาอ่ะ
ฮะ
บ้านเราเรียกแมงเงา
ม้าน้ำเนี่ยนะบ้านเราเรียกแมงเงาผมว่าแมงป่องไม่เหรอพี่เล็ก
แมงป่องแมงป่อง
แมงป่องบ้านเราเรียกแมงเงาใช่แต่ม้าน้ำบ้านเราไม่เรียกแมงเงาแน่นะฮะ
กินแต่แมงป่อง
นี่ก็พยายามจะถ่ายบรรยากาศของถนนหวังฟู่จิ้ง
อ๋อ
อ๋อมึงต้องเคยไปอยู่แล้ว
เค ยมันเป็นเหมือน
ถนนนี้มันถนนหลักเพราะว่า
คือวันที่ผมไปมันดูใหม่กว่านี้หมายถึงว่า <laughs> มันดูจะทันสมัยกว่านี้ที่อาจารย์มัน2008อ่ะ
<laughs>
2008มันยัง ก็ยังโหมันตั้ง5-6 ปีมาแล้วไง
ก็ต้องทำใจของอย่างนี้แหละ
เออมันจะมีเพิงงี้ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นถนนแฟชั่นกลางคืนนี่เขาจะวัยรุ่นจะมาเดินกันเยอะ
จำได้นะ เออ
นะฮะก็ หยุดนิดนึงฮะ
ร้านค้า
เทียนอี
ตุ๊กตานี่มันเชื่อไหมว่าตุ๊กตาโอลิมปิกตัวนี้ผมยังเป็นเซตอยู่เลยฮะ
ผมก็มี <laughs> อยู่ที่บ้านนี่คือตุ๊กตาโอลิมปิกนะครับเพื่อแสดงความมั่นใจว่าหนังสือเล่มนี้เขียนตอนช่วงโอลิมปิกที่เมืองจีนนะครับเพราะฉะนั้น รัฐบาลจีนเนี่ยจะเปิดร้านขาย ตุ๊กตาโอลิมปิกทั้ง5ตัวนะฮะซึ่งก็เป็นของที่ระลึกซึ่งปัจจุบันหาไม่ได้อีกแล้ว เพราะมันขึ้นราหมดแล้วประมาณนั้นนะฮะก็จะเป็นของพิเศษประจำเมืองจีนซึ่งแต่ละตัวก็จะแทนความหมายของแต่คนจีนก็คงเข้าใจกันอยู่ครับคนจีนต้องชอบคิดลึกซึ้งแทนความหมาย
เป็นสัญลักษณ์ของธาตุสีต่างๆฮะ
ใช่
อืม
ต่อฮะ
อืม
เห็นไหมฮะจะมีสัญลักษณ์โอลิมปิกเมืองจีนในครั้งนั้นถ้าเกิดใครเกิดทันก็คงจะจำกันได้
มีร้านที่ระลึกของโอลิมปิกคราวนั้นเลยใช่ไหม
คราวนั้นกะจะมาฟันหัว คน
นักท่องเที่ยว
ไม่คือเกาะกระแสโอลิมปิก
อ๋อ
แล้วเป็นไง
จริงๆก็เกาะได้นะแต่มันพิมพ์มาเยอะไปหน่อยนั่นเอง มันไม่ได้
แม่แล้วตอนนั้นมีรายการยังตอนนี้ยังไม่มีรายการนี่
หยุดนิดนึงฮะ
มีแล้วไหมอะมีแล้ว
รายการทีวีมีฮะ
มีเรื่องรายการทีวียังไม่มีตอนนั้นรายการ
เออ
เออ
ทีวียังไม่มีตอนนั้นทำวิทยุแล้วก็เจ๊ง แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่เล่มนี้พิมพ์กับหมื่นนะ
โอ
ผม้ก็ดีใจว่าผมได้เงินเยอะเลย แต่ปัญหาคือว่า
คนที่น้ำตาตกในคือ
มันไม่หมดไงทั้งที่จริงๆมันเป็นหนังสือดีมากนะผมชอบนะมันเล่นอ่านง่ายๆอ่านสบายๆ
แล้วคนที่ร้องไห้คือพี่วิทยา
แล้วผมไม่เกี่ยว หมวกนี้หนูดาวเนี่ยยัง หายไปไหนวะเฮ้ยซื้อใบใหม่บอกไม่มีหมวกนี่หว่า แล้วไม่มีหมวกอ่ะ
ใช่หนูดาวเลยคนนี้
ใช่ไม่ใช่หนูดาวจะไปกิ๊กที่ไหนวะเฮ้ย เอ้ยโทษทีฮะเดี๋ยวผมขอกรุณกลับบ้านไปคุยกับหนูดาวใหม่ก่อนว่าผมไม่เห็นหมวกใบนี้มา5 ปีแล้วฮะต่อ เพราะฉะนั้นใต้ซูเปอร์มาร์เก็ตพวกนี้ใต้ห้างใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะนะฮะพี่เล็กก็ไม่ได้กินอีกกินไปกับทัวร์มันนึกไม่ได้รู้รสอย่างเงี้ยเราต้องไปเดินกินเองมันนึกจะสะใจเห็นไหม
ใช่
พอเดินเข้าไปก็เสีย
เสียเสีย
นี่ห่าว
<laughs> นี่ฮาวก่อน
นี่ห่าวก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามีหลายอย่างชาไข่มุกตอนนั้นสมัยนั้นเพิ่งเริ่มนิยมในเมืองจีนนะฮะหยุดนิดนึงฮะ
อาจารย์ไปแต่เช้ามั้งเนี่ย
ที่ มันมาจากไต้หวันไงไต้หวันเนี่ยต้องใช้แป้งไข่มุกของเมืองจีนเนี่ยรู้สึกจะใช้แป้งข้าวเจ้า
อ๋อ
แล้วเมืองไทยอ่ะ
เมืองไทยใช้แป้งเหรอ
ไม่รู้มันทำมาแต่มันก็อร่อยนะไข่มุก
เขาใช้ซิลิโคนไหมเหรอ
อืมเอามาต้ม
นี่น่าเคี้ยวนานมาก
นะ
<laughs> เขามีสูตรเฉพาะ
เมืองจีนเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสีสันเนี่ยสดสวยมากเพราะว่าน้ำทุกอย่างนี่รู้จะผสมสี นะฮะเพราะฉะนั้นสีเนี่ยเด็ดๆนะฮะเรื่องของรูปลักษณ์เรื่องของอาหารเนี่ยรูปลักษณ์เด็ดมากแต่เรื่องของรสชาติเนี่ยผมรับประกันได้กินแล้วแหวะ ต่อครับต่อ
คือเขาไม่กินหวานอย่างเราไง
เขาจึงจืดมากเลย
อือฮึ
อยู่นิดนึงฮะผมยังจำไม่ได้เลยขอผมดูด้วยผมได้อยากผมได้คิดออกไอ้นั่นอะไรไปเด็กเต้าหู้เต้าหู้คนจีนชอบกินเต้าหู้เผือกคนปักกิ่งเนาะคือคนแต่ละมณฑลเนี่ยแตกต่างกันไป
อ๋อ
ถ้าเกิดไปจากปักกิ่งเนี่ยมันขึ้นไปหนาวเมืองจีนนี่ต้องเข้าใจนะฮะถ้าเกิดไล่ง่ายๆผมไล่คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆก็จากกรุงเทพเนี่ยขึ้นไปทางเหนือเนี่ยใกล้ที่สุดของเราก็คือกวางเจา
อือฮึ อ๋อ
กวางเจาฮ่องกงเซินเจิ้นเนี่ยอันนี้ใกล้สุดออกจากกรุงเทพบินไป2ชั่วโมงก็ถึงอันนั้นยังไม่ค่อยหนาวมากหน้าหนาวก็ยังไม่หิมะไม่ตกแน่นอนนะฮะ
อือฮึ อืม
พวกนั้นจะเป็นกวางเจาเซินเจิ้นฮ่องกงพอขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นเซี่ยงไฮ้
อ่า
นะเซี่ยงไฮ้นี่ก็จะหนาวแล้ว บางปีก็อาจจะเจอ หิมะตกเพราะถ้าขึ้นจากหิมะจากเซี่ยงไฮ้ขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นปักกิ่งเพราะฉะนั้นในเมืองตระกูลที่ว่าชัดๆของเมืองจีนเมืองใหญ่ของเมืองจีนเนี่ยปักกิ่งจะอยู่สูงสุด
จากเซี่ยงไฮ้ อืม
จะไม่นับฮาร์บินนะฮะฮาร์บินไม่ใช่เมืองใหญ่ขนาดนั้นปักกิ่งจะอยู่สูงสุดเพราะฉะนั้นคนปักกิ่งเนี่ยก็เลยต้องกินอะไรที่มันเลี่ยนๆคนไทยอาจจะไม่คุ้นเช่นเป็ดปักกิ่ง
อืม อืม
เป็ดปักกิ่งเมืองจีนกับเป็ดปักกิ่งเมืองไทยนี่คนละเป็ดคนละเรื่อง
คนละอย่างกันทำพี่
ของเขานี่หนาปึกเลยพี่ได้กินแล้วนี่เป็นไงเล่าบ้างดิ
อ่าเคยครับ ก็ไม่ของเราเนี่ยหนังจะกรอบแต่ของเขาหนังไม่กรอบแล้วก็หั่นมาพร้อมเนื้อเลยเป็นชิ้นเลยของเราเนี่ยเอาแต่หนังมาก่อน
ใช่ อืม อืม
แล้วเนื้อเนี่ยก็ไปปรุงอย่างอื่นจะไปผัดเผ็ดไปทอดกรอบหรืออะไรก็ว่าไปแต่ของเขานี่ เนื้อพร้อมหนัง และน้ำจิ้มก็ไม่เหมือนกันน้ำจิ้มเขาออกเค็มๆแบบ เต้าเจี้ยวอะหรือไงสักอย่างครับ
ก็สรุปแล้วเขากินอะไร
เขาก็กินแบบนี้อาจารย์ก็
แม่กินกับหมั่นโถใช่ไหม
มี
มีหมั่นโถ
มันโถมีครับ
คุณเมย์ก็คงได้เกินได้กินเป็ดปักกิ่ง
โอ้กิน กินประจำจนเบื่อแล้วมั้ง
นี่ไม่ค่อยทาน มันไม่ค่อยหรูเท่าไหร่ละ
แล้วเป็ดปักกิ่งเนี่ย อะไรแล้วเมื่อไหร่ไหนอาจารย์มาบอกว่า
<laughs> ตอน
จะเชิญ
ไปพม่าไปไหม
อ้าวที่แรกเชิญไปไต้หวันกลายเป็นพม่าแล้วเว้ย
ก็ต้องไปดูไปลำบากก่อนสิ
อาจารย์หมาที่ผมพูดถึงเนี่ย พี่น้อง ASTV ที่ดูกันอยู่เนี่ยคงจะเคยดูรายการ
รู้จักกันดีต่อจาก
รู้จักกันดีนะฮะ
จะไปกับอาจารย์ก็ไปพม่าก่อนไง
ถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ย2 เดือนก่อนเมย์เป็นคนชวนผมนะเว้ย
เอ้า
แล้วก็บอกไปไต้หวันนะเว้ยมี
อืม
ทะเลสาบสุริยันจันทราด้วยผ่านไป่ 2 เดือนนี่อ๋อลืมไปคุณผู้ชมทัวร์เราเจ๊งแล้ว
ใช เอ้า
ที่เคยพูดกันไว้
ทำไมอะฮะ
มันไม่มีอารมณ์
ยังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้มี plan ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
เดี๋ยวนี้รอให้เมืองไทยมันสดใสก่อนแล้วจะพาไปสวรรค์วิมานไหนก็เดี๋ยวจะพาไปรอตอนช่วงนี้มันไปไม่ไหวแล้วฮะอารมณ์มันไม่มีอารมณ์จัดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ถ้าอยากจะไปเที่ยวกับอาจารย์ธรเนี่ยไปเจออาจารย์ธรที่ วิทยาโศกใช่ไหม
ส่งไม่ค่อยไป
ชิดลม
ชิดลมไปบ่อย
เวทีดารา
แล้วก็
เออ
เห็นรูปพี่ป๊อตที่ผมถ่ายมายังแชร์กันกระหึ่มเลย
ไปเจออาจารย์นะ
แกวิ่งเข้ามาแล้วแกวิ่งหนีไปเลย
วิ่งมาแล้ววิ่งหนีแปลว่าอะไร
คือ วูบวูบวาบวาบแต่ไม่พ้นอ่ะ
แกไม่ได้จะมาหาอาจารย์เปล่าแกวิ่งหาห้องน้ำหรืออะไรอย่างงี้อยู่
แกมาหาพี่เอื้อย สารีนีปัญญาชุน
อ๋อ
เอาไปต่อไปจีนต่อฮะ
ผม เขาค้างไว้นานก็เลยวิ่งพรวดเลย เขากินเผือก
อ่า
เต้าหู้แล้วก็มันหยุดนิดนึงฮะผักเมืองจีนเนี่ยดีนะฮะเพราะใช้อึ ไม่ใช่อึ
เป็นปุ๋ยเหรอ
ปุ๋ยอินทรีย์
<laughs> ปุ๋ยคอกอาจารย์
โทษที ปุ๋ยคอกมันก็คืออึที่กองไว้นานๆนั่นเอง ปุ๋ยคอกนะฮะเพราะงั้นผักจะสดจะเขียวก็จะลวกดีนะฮะปัญหาคือมันผัดน้ำมันเยอะ
อืม อ่า
มันจะเลี่ยนผมกินผักเลี่ยนไม่ค่อยได้นะฮะแล้วส่วนอาหารอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เผือกทั้งนั้นน่ะไอ้ที่เห็นเป็นหมูเนี่ยจริงๆเอาเผือกสอด หมูสามชั้นนี่จริงๆมีชั้นบนกับชั้นล่าง ก็คือมีหนังมีมันส่วนเนื้อนี่เป็นเผือก
ก็หมูสามชั้นไงฮะ
แต่มันไม่มีเนื้อไม่รู้เนื้อหายไปไหนนะฮะลองดูต่อได้ครับแต่ช่วงนั้นยังถ่ายวิดีโอว่องไวหน่อยนะจริงๆเนี่ย
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์อาจารย์
ไม่อันนี้ยกมาเป็น ถาดเลยเหมือนร้านข้าวแกงแล้วไปคิดเงินนะฮะเขาก็จะโบกมือโบกไม้ชี้มาพยายามจะกระชากผมเข้าไปเห็นไหมฮะ
อ๋อแล้วไปคิดเงินมันอ่ะอืม อืมฮึ อืมฮึ
จะเห็นอาหารแบบต่างๆมันเลี่ยนทั้งนั้น นะฮะ Cantonese food อันนี้จะเป็นอาหาร
อืม
มันจะมีให้เลือกหลายแบบเหมือนกันแต่
ครับเยอะนั้นเนี่ย
ปักกิ่งเนี่ยมันมีเยอะไม่ได้แต่ปักกิ่งผมพูดจริงๆว่าอาหารผมกินไม่ค่อยได้ผมว่ามันเลี่ยน คืออาหารเขามันต้องกินมันๆน่ะเพราะว่าคนอากาศมันหนาวคนเขาต้องใช้พลังงานเยอะซึ่งคนไทยอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยกินอาหาร
ใช่
ไม่ค่อยมันอ่าฮะ
เลี่ยนเราจะกินอาหารที่ติดแบบ
อืมฮึเขาจัดหน่อย
เอาน้ำพริกติดไป
อ๋อหยุดนิดนึงฮะที่ดังๆของปักกิ่งเนี่ยคือพวกหม้อไฟเพราะมันหนาวไงพวกหม้อไฟพวกปิ้งอะไรเงี้ยที่ปักกิ่งจะมีเยอะแล้วพี่เล็กไม่ได้กินเหรอ
อืม ไม่ได้ครับส่วนใหญ่ก็เข้าไปภัตตาคารที่เขาจัดไว้
งั้นไม่มีหม้อไฟอ่ะ
หม้อไฟก็เป็นธรรมดามาต้มมันธรรมดาครับจานเวียนอาจารย์ ครับไม่มีอะไรพิสดารแล้วกับข้าวทั่วไป แล้วก็มีน้ำพริกให้ เผื่อคนอื่นกินไม่ได้
ต่อฮะมันจะไปกินข้าวน้ำกับน้ำพริกที่เมืองจีนได้ไหม
<laughs> ให้ผมแต่ผมกินได้อาหารนี่ผมไม่
อ๋อ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นนะฮะเห็นไหมตะเกียบ ซึ่งอันนี้พยายามจะถ่ายให้ดูนะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าให้ดูศูนย์อาหารทำไมจริงๆศูนย์อาหารนี่มันเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดไปเที่ยวเองเนี่ยเราต้องเข้าศูนย์อาหารแบบนี้ก็เลยพยายามจะถ่ายให้คุณผู้ชมดูว่าไปปักกิ่งด้วยตัวเองเนี่ยศูนย์อาหารเหล่านี้เนี่ยมีโมโหไม่รู้กี่สิบแห่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะไปแล้วจะไม่มีอะไรกินหรือกินลำบากยากเย็นแสนเข็ญนะฮะ
อืม อืม
อันนี้ก็คือพวกเข้าตรอกแล้วกินข้าวเสร็จก็มาเดินในหวังฟู่จิ้งต่อนะฮะซึ่งก็เดินเข้ามาในตรอก
อ๋อ
พวกตรอกซอกซอยตรอกกูตรงอะไรพวกนั้น
นะอันนี้จำได้มันเป็นผลไม้ที่เป็นเคลือบน้ำตาลใช่ไหม
ใช่กินกรอบเดียวหวานฉ่ำกินด้วยเหรอหยุดนิดนึงฮะ
อืม กิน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 ไปเดินเล่น
กินด้วย
ผลไม้พวกนี้กินได้อันเดียวฮะ
หวานเกินเนี่ย
แล้วก็ทิ้ง แล้ว <laughs> ก็พยายามคือไม่ต้องซื้อเยอะนะคือถ้าไปกันเนี่ย
ไปลองๆเฉย
อ่าฮะถ้าจะเป็นจะต้องซื้อก็ซื้ออันหนึ่งแล้วก็แบ่งกันเพราะว่า
ๆอืม
คุณกินไม่หมดอยู่แล้วล่ะ
สีมันสวยนะ
สีสวย
อืม
สีของอาหารสีของกินข้างทางเนี่ยน่ากินน่าซื้อหมดอ่ะ ผมเป็นประเภทชอบซื้อเยอะๆกินได้อย่างละคำอย่างละอันบางอันกินไม่ได้จ้า
ต่อครับต่อเห็นหนูดาวนะฮะหนูดาวกำลังยืนมอง
มันคืออะไรจานพุทราเหรอ
ชุซา
นี่ไงนี่ไงนี่เริ่มปิ้งแล้วเห็นไหม
อืม อ่า
ราคาเป็นเงินจีน5หยวนนะฮะ หยวนหนึ่งกี่บาทหยวนหนึ่งวิ่งระหว่างผมเคยครั้งล่าสุดผมไป4.80 บาทแลกไปนั่งเยอะตอนนี้5.70
ตอนนี้ห้าบาทแล้ว
บา
5 บาทนี้ครับ
ทพี่ นะฮะก็เป็น เรื่องดีนะฮะชุมนุมฮะ
เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว
โอ้หยุดนิดนึงครับอย่างที่สัญญากันไว้
นี่ เออนี่ไงมะน้ำ
แม่น้ำ นะฮะก็จะมีแม่น้ำกับแมงป่องแมงเงาของพี่เล็กเห็นไหม
อืม อ่า
ปิ้งอันนี้ก็จะมีนะฮะก็สามารถซื้อได้ตัวหนึ่งก็10หยวน
5 หยวน10 หยวน
ฮะก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดตายท้องกลมอ่ะ
อืม
ก็จะประมาณ15
เอา
คิดค่า
มีลูกอยู่ในท้อง
มันปุ๊ดปุ๊ด ม้าน้ำจะเป็นปลานะฮะเราเข้าใจว่าเป็นปลาแล้วตัวผู้เนี่ยจะเก็บไข่กับเลี้ยงลูกอยู่ในท้องนะฮะแล้วก็ไปจับมันมาตอนที่มันกำลังจะคลอดลูก
อืม
บาปไหม เขาเป็นเครื่องยาจีนนะฮะแต่ถ้าเกิดถามผมผมไม่กินแน่นอนนะครับผมรับประกันได้แล้วผมไม่สนับสนุนให้ใครกินนะครับผมเพียงแต่เอามาให้ดูเฉยๆ
เขาไม่ยาจริง
อืมฮึ
ว่ามีการจับมาน้ำปิกก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีของเขาฮะเราก็ไม่ว่ากัน
ของปลอมหรือเปล่า ของปลอมหรือเปล่า ไม่
ดิ้นหางเดี่ยว
มันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้
ๆมันไม่ดิ้นหางเดี่ยวๆนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะนึกว่ามันสด
มันตัวจริงมันอาจจะเป็นจิ้งจกไง
จิ้งจกจิ้งแจกกันใครจะเอามันจิ้งจกมาทำให้มันเหมือนม้าน้ำมันลำบาก ส่วนใหญ่ก็ส่งไปจากเมืองไทย
มันมีอีกอย่างหนึ่งไอ้จิ้มฟันจระเข้จานแต่เขาไม่ปิ้งเขาคงเอาไปทำยาเฉยๆตักแห้ง
ใช่อันนั้นไม่ปิ้งอันนั้นไม่ปิ้งที่สงขลาใช่เขาจะตากแห้งพี่เล็กก็ไปดูมาแล้วนี่
ที่สงขลาเนี่ยจับเยอะเลย อือฮึ ครับ ใช่ใช่ไปดูที่เขา ร้านที่รวบรวม
อืม
มีทั้งม้าน้ำทั้งจิ้มฟันจระเข้เยอะ
ก็เลยหมด
ก็หมดก็จับตลอดนะครับ
โผล่หัวมาโดน
อ๋อใช่ใช่ผมไปกินนึกออกละ ผมไปกินในพระราชวัง
ชักหรูขึ้นเรื่อยๆเว้ย
นะฮะ
เออ
กินในพระราชวังมาเป็น หอมมาเลยนึกว่าขาหมู กินเข้าไปเรียบร้อยเสร็จมันเป็นอุ้งตีนอูฐ
อ๋อ ทำตุ๋นมาเลย
ตุนมาเลย
เขาอุกตีนอุดตุนเนี่ยโกเล้งก็บอกว่าเด็ดนะถ้าเอ้ยไม่ใช่โกเล้งจิ้งจอกภูเขาหิมะเคยอ่านหรือเปล่า
อืม
นั่นแหละฮะ
กินแล้วอึดเหมือนอูฐ
อืมกินเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้ไง
แล้วกลับมาแล้วได้ลูกเลยป่ะ
ไม่ใช่อู้เนี่ยมันหลายปีแล้ว ยังมีไอ้นี่อยู่นะสมองอะไรสักอย่างไม่รู้สมองแพะหรืออะไรไม่รู้
อืม
เป็นก้อน
โชคดีไม่เจอสมองลิงแบบเฉาะกะโหลกแล้วเสียบไปกลาง
ๆที่มันโผล่มาในโต๊ะใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องห่วงนะฮะรายการเราไม่ให้ดูนะแต่รายการเราไม่สนับสนุนการกิน
ไม่สนับสนุนให้
ไม่สนับสนุนแน่นอนนะฮะเห็นก็แย่แล้วครับต่อเลยครับต่อ ก็อยากให้ดูกันชัดๆนะผมชอบมาน้ำเห็นไหมฮะตาปลอย เดิมที่อยู่ทะเลสาบสงขลาฮะ
เมืองไทยมีเยอะเหรอฮะ
ก็ตอนนี้มีน้อยแล้ว
มีน้อยแต่ก็เยอะ ติดอวนติดอะไรมั่ง
ส่วนนี้เป็นขนมจีนเมืองจีนนะฮะขนมเมืองจีนในส่วนใหญ่จะเป็นแป้ง แล้วก็ยัดน้ำตาลเข้าไปนะฮะ
เด็กก็กินเข้าไป
อืม
ไม่เป็นไร นะฮะก็ เห็นไหมไม่ได้อะไรเนี่ย
ไม่รู้
คือสวยแต่รูปจูบไม่หอมอ่ะว่าง่ายๆพยายามกินหลายอย่างแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะหวานเจี๊ย
มีน้ำจิ้ม อืม
ข้างหลังก็เป็นตลาดที่คนไทยอาจจะชอบครับขายเป้ขายของอะไรสไตล์เมืองจีนซึ่ง
อืม
สำเพ็งส่วนใหญ่ผมกวางเจาสนุกกว่า ที่ปักกิ่งมันแค่ชิวๆไม่ได้ซีเรียสมากต่อนะฮะต่อเข้าไป
ตลาดนี้ไม่ได้เดิน โอ้นี่ของเยอะเหมือนกันอาจารย์
พี่เล็กไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปตรงนี้ครับ
ว้า ข้างหลังก็มีหมดเลยหยุดนิดนึงครับจะมีทั้งเรื่องของ แถวนี้เนี่ยถ้าเกิดของเยอะๆแถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกำแพงเมืองจีน
อ๋อ
แล้วก็ตุ๊กตาดินเผาอะไรพวกนี้เลียนแบบตุ๊กตาดินเผาของจินซีฮ่องเต้นะฮะแล้วก็เป็นของที่ลึกๆกิ๊กๆก๊อกๆอย่างไอ้
อืม
ที่หมุนๆอยู่หน้ารถพี่เล็กอ่ะ
ไอ้กงล้อมัน
มันมีของที่เบตด้วยคือมันรวมมาหลายประเทศไม่ใช่ของที่เรื่องของปักกิ่งนะฮะคือรวมทั้งประเทศของที่เบตบ้างของที่นู่นที่นี่บ้างมารวมกัน
อ๋อ รวมๆนะฮะ เพราะที่จริงโรงงานก็อยู่ที่จีนนี่แหละแล้วก็ส่งกระจายออกไปข้างนอกมากกว่า
ก็จริงๆโรงงานก็อยู่แถวนี้ฮะเพราะว่าปักกิ่งเป็นเมืองที
อืม ครับ อ่าอุตสาหกรรมอยู่ตรงนี้
่ ใช่
อืม
ต่อครับ มาที่เดียวซื้อได้หมดเอาไว้ง่ายซึ่งคุณภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะ
โอ้นี่ไงหุ่นปั้นไอ้
หุ่นปั้นก็พอซื้อไปเดี๋ยวก็ใส่หลายตัวแกเป็นห้ามนุษย์ไฟฟ้า อ๋อนี่โรงแรมถ่ายดูหยุดนิดนึงครับ โรงแรมเมืองจีนเนี่ยเห็นตึก ผมนอนโรงแรมนี้เพราะเป็นตึกเดียว ที่สูงได้ในถนนนี้เพราะมันเป็นตึกเก่า
ตอน
มันเป็นโรงแรมตั้งแต่สมัยคอมมิวนิสต์
อ๋อ
นะฮะซึ่งเดิมทีรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยใช้โรงแรมนี้เป็นที่รับแขกบ้านแขกเมือง
อือหือ
แต่ตอนหลังมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยตรงนี้เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโรงแรมทั่วไป
อ๋อ
นะฮะแต่จะเป็นโรงแรมสูงเพราะจะได้เห็นวิวรอบด้าน
ครับ
นะฮะแล้วผมก็ได้อยู่ห้องชั้น2
เราจะเห็นอะไรครับชั้นสองอุตส่าห์เลือก
จะไม่รู้แล้วผมอุตส่าห์เลือกมันได้แค่นี้เงินมีแค่นี้มันก็ได้แค่นี้แต่เรื่องอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมถ้าเกิดไม่เคยไปเมืองจีนเลยต้องรายงานไว้ให้ทราบล่วงหน้าว่า คนจีนยุคนี้เนี่ยชอบมากก็คือ สูบบุหรี่
อ๋อ
แล้วสูบไม่ยั้ง
เขาปกติเขาสูบเยอะอยู่แล้วคนจีน อืม
เดี๋ยวนี้ยิ่งไม่ยั้งนะฮะเพราะฉะนั้นห้องของเมืองจีนเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ห้องไหนโรงแรมอันใดหรูขนาดไหนเนี่ยรับประกันได้อย่างหนึ่งก็คือ
ยิ่ง มีกลิ่นบุหรี่
มีกลิ่นบุหรี่หรือไม่ก็มีควันบุหรี่ด้วยเขาจะมีปาร์ตี้บุหรี่ ก็คือห้ามสูบในห้องก็คือจะชวนเพื่อน 5-6 คนแล้วก็เปิดประตูห้อง แล้วก็สูบควันก็จะลอยมาแล้วกระยาไปตามทางเดินแล้วบางทีก็ไปแอร์ไอ้ที่หนักที่สุดเนี่ยคือสูบตอนกินตักข้าวเช้า
อ๋อ
คือมันสูบไปตักข้าวไปบางทีขี้บุหรี่ก็จะ
อ่าขี้บุหรี่ร่วงอาหารบุฟเฟ่ต์ที่โรงแรมใช่ไหมฮะ
ร่วงมา ไม่ได้ก็เห็นนี่
อืม ครับครับเคยเห็น
ไอ้ที่
ครับ
ก็ดีนะมันเป็นโจ๊ก นิโคติน
ไม่เห็นเป็นไรยังไงก็สูบอยู่แล้วมันก็กินไปได้
คือมันไม่ได้สูบที่นั่งกินไงมันสูบด้วยตักด้วย
เออ มันไม่มารยาทมันไม่ดีอะพูด
สูบแล้วเดินไปเรื่อยๆ
รังเกียจหรือไงฮะรังเกียจก็ไม่ต้องสูบ
ง่ายๆมันไม่น่า
ไม่
สิ
ได้สูบรังเกียจไม่รังเกียจนะฮะคือต้องเข้าใจผมไปเมืองจีนหลายครั้งแล้วผมไม่ได้รังเกียจผมบอกแล้วไงคือไปจีนกับไปญี่ปุ่นเนี่ยต้องทำอารมณ์คนละอารมณ์กัน
อืม อืม
มันจะแตกต่างกันเยอะแยะเพียงแต่ว่าเมืองจีนมันก็มีดีบางอย่างที่ญี่ปุ่นมันไม่มีอย่างพระราชวังต้องห้ามเนี่ยถ้าจะไปเทียบกับวังโชกุนที่เกียวโตเนี่ยบอกได้เลยว่า
อืมอืม ใช่อันคนละอย่างกันเลยอะ
มันคนละโลกกันอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าอะไรมีดีที่ใด
อืม
อืม
จะหมดเนี่ยเวลายัง
หมดเวลาฮะเดี๋ยวเราหยุดกันไว้ที่ตรงโรงแรมที่อาจารย์ธรพักที่ชั้น2มันจะหรู
หมดแล้ว ถ่ายรูปต้องขึ้นลิฟต์ไป
เราขึ้นไปถ่ายข้างบนเดี๋ยว คราวหน้ากลับมาต่อกันเรื่องราวของปักกิ่งนะฮะแม้ว่าภาพที่เห็นอาจจะเป็นภาพเมื่อปี 2008 แต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนักนะฮะแต่ใครข้อมูล
ไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวยืนยันนิดนึงว่าไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวจุดล็อก ตึกใหม่ไม่สร้างไม่ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเพราะฉะนั้น
แต่ ถ้าเลยออกไปนอกจากตรงนี้นี่
อ๋อนั่นไม่เกี่ยว
ก็มีพัฒนาไปตามเรื่อง
เปลี่ยนหมดเลยแต่เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับคราวหน้ายังอยู่กันที่เรื่องราวของปักกิ่งแต่ถ้าใครอยากจะ อ่านเรื่องของปักกิ่ง ไม่ใช่เรื่องของปักกิ่งเรื่องของจีนเรื่องของปักกิ่งเรื่องของหวงหลงจิวใจโกเรื่องของจางเจียเจี้ยทั้ง3เล่มเนี่ยนะฮะสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เขาจัดเป็นชุดนะครับว่าด้วยเรื่องของชุด
อ่าฮะ จ้า
ตะลุยเมืองจีนของดร.ธรปักกิ่งแพนด้าและเหยียบย่างจางเจียเจี้ยรวมแล้ว3เล่ม700 บาท แต่ถ้าเป็นสมาชิกลดอีก 10% ก็เหลือ630นะฮะโทรไปสอบถามได้ที่ 08278253
082
เดี๋ยวใจเย็นๆน้อง
ครับ 082 7
082-782-8353 แล้วก็082
827828356
ใช่
นะฮะ2เบอร์นี้นะครับก็ทุกเล่มมี DVD อยู่ด้วยนะครับลองสอบถามไปดูแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามข่าวสารของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ก็เข้าไปที่ facebook.com/ สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์หรือถ้าอยากจะพูดคุยกับอาจารย์ธร
พันไลค์เดี๋ยวนี้เขาเรียกธรพันไลค์
ก็เข้าไปที่ THON ธรใน Facebook นะครับก็จะเห็นรูปที่อาจารย์ธรไป กินข้าวฟรีตามม็อบต่างๆ อยู่เป็นประจำวันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์และผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเห็นไหมขาหายไปสองข้าง
ใช่